รู้ไหมครับว่าสมัยก่อนการฝึกภาษาอังกฤษมันยากขนาดไหน ผมเนี่ยต้องฟังข่าวดูหนังแล้วพยายามจะพูดตามเพื่อฝึกรูปประโยคและ grammar ต่างๆ ตอนไปอเมริกานะครับมันยิ่งยากกว่าเดิม เพราะว่าผมจะต้องฝึกเรื่องของวัฒนธรรม ค่านิยมการใช้ชีวิต ซึ่งที่ประเทศไทยเนี่ยไม่มีเรื่องพวกนี้ให้เราเรียนได้ง่าย ๆ ผมเลยต้องไปฝึกกับบาริสต้าร้านกาแฟครับ ต่อมาความท้าทายยังไม่หยุดแค่นั้นครับ ผมต้องการฝึกพูดเพื่อไปงานวิชาการสอนนักเรียนแพทย์ก็ต้องไปคุยกับหมอชาวอเมริกันอยู่เรื่อยๆ แต่ตอนนี้ครับทุกคนมีแอปพลิเคชัน ELSA Speak ซึ่งมันเป็นแอปพลิเคชันที่สอนตั้งแต่ระดับต้นจนถึงระดับสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปประโยคการเน้นคำวิธีการพูด และเป็นคู่ซ้อมให้เราในสถานการณ์ต่างๆ ที่เขาสร้างให้หรือเราสร้างเองก็ได้ และตอนนี้ครับมีโปรโมชั่น Black Friday เป็นครั้งเดียวในรอบปีที่จะมีการลดสูงสุดครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจรีบสมัครวันนี้เลยครับ ใส่โค้ด Tany นะครับ และจะได้ฝึกภาษาอังกฤษเก่งไปพร้อมกันครับ